ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้ โอ้
มาบอกฝันดีนะคะ
จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้
ให้ทายอ่ะเราอายุเท่าไหร่
Ooh, baby
จะบอกไหมคะ
ก็ชอบที่เป็นแบบเธอ
ฝันดีนะคะ หน้าสดนะ หน้าสดไม่ได้แต่งนะคะ หน้าสด
ก็เพราะว่าเธอนั้นสดใสไม่เหมือนใคร
หน้า
ขัดข้องละขัดข้องเรื่องใดยอ หรือคนใจอายบ่ เออ